ครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้ก็มาจัดเครื่องสเต็ปขับเล่นให้ลูกค้าครับผม อ่าสเต็ปนี้นะครับผมสี่วาล์วนะครับ เจ็ดสิบชักเจ็ดนะครับผมก็ อ่าขับเล่นนะส่ง จี พี เอส อยู่ร้อยแปดสิบบวก นะสเต็ปขับเล่นแบบว่า ทำเครื่องถูกๆเลยราคาขี่เล่นกันเองอะนะครับสามหมื่นกว่าบาทอะนะครับผมก็ เนี่ยครับวิ่งอยู่นะออกทริปสบายนะร้อยแปดสิบฝ่าร้อยเก้าสิบอะนะครับส่งไม่ถึงโลหรอกนะครับผมเป็นสเต็ปที่แบบว่า เอาทนดีกว่าเน้นใช้งานยางโตๆนะครับรถใช้งานยางโตๆนะครับ ก็สเต็ปนี้รถเป็นหัวฉีดอยู่แล้วนะครับแปลงคลัตช์มือแปลง เอส สี่ นะครับ เบิกเสื้อฝาใหม่เลยนะครับเสื้อฝาข้อนะครับคลัตช์โซนิกด้วยนะมีเวทด้วย นะครับผมอ่า อันนี้ก็ เป็นฝานะครับกำลังจะแต่งนะครับผม กำลังจะทำฝาให้นะครับผมเหลือแค่ฝาอย่างเดียวก็ประกอบได้แล้วสเต็ปนี้นะครับ ลูกค้าก็เอามาทำไว้นะครับเนี่ยค่อยๆทยอยซื้ออะไรมาให้ครับลูกค้า ก็สเต็ปไม่รีบอะนะรถปั้นรถลูกค้าเขามีหลายคัน มีเป็นสิบคันเลยเจ้าเนี้ยนะครับ เอามาทำทุกคันเลยนะครับเนี่ยครับ คอยนะครับ วัดอุณหภูมินะครับเนี่ยลูกค้าก็ หามาให้หมดเลยนะครับ ก็กันเองนะไม่มีอะไรมาก แค่อะไหล่ก็เกือบสองหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับเดี๋ยวมีเปลี่ยนยางเปลี่ยนสโตเปลี่ยนโช้คด้วยนะครับผมก็ค่าแรงก็ไม่ได้คิดหรอกเพื่อนๆกันพวกพวกกันเอามาทำนะครับสเต็ป ยาวนานนะครับคันนี้ก็หลายเดือนแล้วนะครับผมจอดไว้นะครับผม ก็ไม่เร่งรัดอะไรนะครับทำเรื่อยๆเอาขี่มันๆออกทริปด้วยกันในกลุ่ม นะครับผมอันนี้ก็เป็นสเต็ปรถแข่งอาทิตย์นี้ฝากเชียร์ด้วย ยังไม่ได้ไล่เลยนะครับผม ได้แชมป์มามันหมาดเลย ที่หนึ่งเลยนะครับโหหนึ่งสองเลยไปวิ่งกันเจ็ดสิบชักเจ็ดมานะครับ เนี่ยก็มาเช็คแค่กำลังอัดกับจูน นิดนึงนะครับนี่ คลัตช์ก็ ของทางร้านหมดเลยดูนะคลัตช์นิ่ม กำนิ้วเดียวอะ นิ้วก้อยดีกว่านิ้วก้อยน่ะเนี่ย เห็นไหม นิ่มจริงๆนะครับนิ่มมาก ใครได้สัมผัสรถผมเนี่ยบอกกันเลย นะครับนิ่มมาก แล้วก็นะครับดีดดีดีดไวนะครับ เพราะว่าเป็นคลัตช์แปลงนะครับผม สายคลัตช์ยังไม่ได้หยอดน้ำมันเลยนะครับอันนี้เหลือระยะฟรี นะครับเนี่ยเยอะ เดี๋ยวตั้งเข้าไปอีกนะครับ ก็เป็นสเต็ปคลัตช์มือนะครับ งานนี้สนามนี้ยางห้าม burn ด้วยนะครับห้าม burn ยาง นะครับผม ก็รถที่ว่าแรงๆวิ่งหลุดหมดเลยเวลายิ่งแรงยิ่งแรงยิ่งไอ้นี่ล้อยิ่งฟรีเพราะฉะนั้นรถแรงนะครับผมไม่กลัวเลยสนามเนี้ยนะครับ <laughs> เพราะว่าผมเห็นหลายคันแล้วที่ว่าแรงกว่าผมอะออกล้อฟรีเลยแล้วเวลาก็ไม่มีบางคนใส่เกียร์สองเลื้อยเข้าข้างทางเลย <laughs> ข้างแท็กเลยนะครับอันนี้รถผมไม่ต้องแรงมากแต่ว่าขอให้ม้าลงพื้นทุกเกียร์นะครับ เวลาออกเขาไม่ให้ burn ยางครับสนามนี้นะครับก็ ใครเคยไปบ้างครับผมก็ผมวิ่งเดินสายเล่นเลยนะครับผมเนี่ย <laughs> ก็ฝากเชียร์นะครับหกหกชักห้าแล้วก็เจ็ดสิบชักเจ็ดไม่รู้ลูกค้าจะเสร็จทันหรือเปล่าคันนี้นะครับ อืมสเต็ปขี่เล่นนะครับเหนียวเหนียวเลยก้านฟอสนะครับผม ก็ให้ดูก้านฟอสครับ อันนี้วิ่งชนิดที่แบบว่า แข็งเป็นรูเลยนะนี่นี่นี่ เนี่ยเนี่ยแข็งเป็นรูแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ก้านฟอสดีกว่า นะเป็นฟอสตัวเหนียวเหนียวอ่ะตัวดีๆหน่อยอ่ะไม่ใช่ฟอสก๊อปปี้ฟอสถูกนะฟอสถูกก็ไม่ค่อยดีขาดได้เหมือนกันที่ผมเคยเจอนะครับเดี๋ยวผมหาก้านอยู่ตอนนี้ นะครับ ก้านฟอส วิ่งแข้งแตกโอ้โหลูกขาดแข้งแตกแต่ว่า ก้านเนี่ยไม่เป็นไรเลยงอแค่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวไปไหนแล้วอ่ะ น้องไนท์เห็นก้านไหม น้องไนท์เห็นก้านไหม นี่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 ครับโอ้โห นี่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 วิ่งลูกขาดเลยนะ เนี่ยเนี่ยลูกขาดแข้งโบเลยอะ ก้านยังไม่เป็นไรเลยนะงอ จริงๆถ้าลูกไม่ขาดนะก้านไม่มีงออยู่แล้ว ให้วิ่งสองร้อยฝ่าเลยครับก็ไม่ขาดนะครับอันนี้เป็นฟอสอย่างดีเลยเหนียวเหนียวนะครับคันนี้ผมก็ใช้อยู่นะ ใช้นะครับใช้หมดเลยครับผมสเต็ปดันโลครับดันลัวนี่ครับนี่ก็ใช้อยู่ออกทริปไกลๆ นะครับก็ฟอสนะครับ แน่นอนนะครับถ้าเป็นแข้งหนาก็ไม่ทะลุอันนี้เป็นแข้งเดิม <laughs> นะครับผมทะลุเลย นะทะลุเลย ก็อันนี้เหลือ ใส่โซ่สเตอร์แล้วก็ประกอบชุดฝานะครับ โอ้ยเงินเกือบล้านเลยนะครับผม ใส่ชุดฝาก็โอเคแล้วเนี่ย ไปได้แล้วนะครับออกทริปได้แล้วนะครับผม งานอะไรนะครับ ส่งมาเลยครับ คว้านเรือนทำฝาข้อเหวี่ยงเสื้อสูบ นะครับผมรับทุกรุ่นนะครับผมรับหมด นะครับเนี่ยครับงานซ่อมบำรุงทั้งนั้นแหละนะครับ อันนี้ข้อเหวี่ยงเตรียมขึ้นแล้ว ชักห้าการสองจังหวะดันโลนะครับผม ตอนนี้กำลังตีปอกเสื้อสองจังหวะอยู่นะครับผม นี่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 เน้นเน้นให้เนียนเนียน เงาวับเงาวับนะครับ ตอนนี้ก็เสื้อสองจังหวะทั้งนั้นเลยวันนี้ สามตัวน่าจะมีเสร็จของใครบ้างไม่รู้นะครับผม สามตัวแหละนะครับ ก็ล้วงแข้ง ควานเสื้อตีปอก นะครับโมดิฟายรับหมดทั้งสองจังหวะและสี่จังหวะ นะครับผมอ่าอันนี้งานง่ายนะครับตีปอก สนใจก็ส่งมาได้นะครับผม ร้านเปิดทุกวันนะครับอันนี้ข้อแกนฟิลาโน่นี่นี่ ลูกหกสิบชักสามกำลังเสร็จนะครับกำลังคลอดแล้วนะครับ แกนฟิลาโน่นะครับ สองจังหวะผมก็รับทำนะครับผมไม่ได้ทำแค่สี่จังหวะนะครับนี่อันนี้คันนี้จะไปส่งงานแล้วนะครับผมนี่ มีโช้คด้วยนะครับนี่ นี่ นี่ดึงโช้คถ้าสตาร์ทจอดหลายวันอ่ะ เนี่ยสตาร์ทไม่ติดอ่ะอ่ะดึงโช้ค ดึงโช้คทีเดียวนะครับผม ดึงโช้คทีเดียว นะครับ อ่าปล่อยเลย ทีเดียวติดเลยเห็นไหม น่าอ่าดึงโช้คใหม่ นะครับอันนี้คือจอด จอดแบบ จอดทิ้งอ่ะ นะเราก็ดึงโช้คไว้ อ่า เร่งๆให้เครื่องมันร้อนพักหนึ่ง พักเดียวแหละนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะ slow อยู่เลยเพราะว่ารถสองจังหวะถ้าไม่มีโช้คมันสตาร์ทติดยากนะครับเนี่ยเพราะมันเป็นดูที นะมันจะมีควันออกเห็นไหม ไอควันตัวนี้แหละที่มันจะไปทำให้หัวเทียนบอดนะครับ เนี่ยเราสตาร์ทติดเราก็ขี่ไปเลยนะครับขี่แป๊บเดียวมันก็ slow อยู่แล้วนะครับ แต่นี้ไม่ได้ขี่ก็ต้องเร่งให้เครื่องมันร้อนอุณหภูมิมันได้หน่อย นะครับ อ่าไม่งั้นมันจะวอดนะครับ แต่ว่าคันนี้ มันเติมน้ำมันอะไรเข้าไปนะ อี แปดห้า นะครับอ่ะมันต้องไล่ให้มันหมดก่อนเนี่ย อ่ะดึงโช้คหน่อย อ่ะไม่ต้องละอ่ะดึงหน่อยนะครับ เนี่ยถ้าเป็นน้ำมันของมันนะแก๊สเก้าห้าหรือเบนซินมันก็จะติดง่ายกว่า นะครับเนี่ย อี แปดห้า หัวคันเร่งมันหายนะครับเพราะว่าน้ำมันมันหมดพอดีเอาไป test นะครับ ไปหมดอยู่กลางนาก็เลยเอา อี แปดห้า ใส่นะครับ รู้เรื่องเลย อี แปดห้า โคตรบอดอะ ถ้าไม่ได้จูนนมหนูเบอร์ใหญ่อะนะครับแต่ใส่คาบูไม่ดีแนะนำใส่หัวฉีดดีกว่า อี แปดห้า มันฉีดเป็นฝอยนะครับ ถ้าเกิดว่ามาใส่ในคาบูมันจะบาง บางมากนะครับ นะ ก็เนี่ยครับ สโลอยู่นะเห็นไหม เนี่ยทีนี้ขี่ไปเถอะ ไม่ต้องโชคแล้วตาติดง่าย ติดทั้งวันแหละนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราขี่จริงๆอะไปกลับแค่ร้อยเมตรสองร้อยเมตรก็โอเคแล้วนะครับ แต่เนี้ยคือว่าจอดแช่จอดตากฝนไว้ด้วยนะครับโอ้โห